นี่ไม่ใช่เด็กปั้นนะ นี่เด็กขูด <laughs> ขูดเข็มนะ แต่เด็กปั้นต้องไปปั้นดินเหนียวดินน้ำมันนะฮะ นั่นก็เรียกเด็กปั้น <laughs> นี่ฮะกี้การติดเลยนะฮะไม่หมุนเลย อันนี้ได้แล้ว ก็ประหยัดงบให้ ชายโจ้นะฮะ มือปีศาจ รถแรง แต่ไม่ใส่เราสองทีนะฮะ <laughs> ที นี่เดี๋ยวก็ ก็ดี ขวานใหม่ก็ได้แล้ว โอเค ชายโจ้มือปีศาจ
มันบิดโหดจริงเหรอพี่ เหมือนมันบิดไปสวนมันนะมันบิดไม่กลัวตายเลยอะ ได้ยังพี่
ฮะขูดเขียวๆออกนี่เขียวๆเออแต่ใส่ออก
นี่พี่
เออ ไอ้นั้นไม่เป็นไรนะเล่นๆเอาไอ้ตัวเขียวๆใหญ่ๆเออนั่นแหละตัวนั้น ทิ่มทิ่มก็ได้เออ ถ้าพื้นมันเรียบเสมอแล้วก็ไม่เป็นไร มันอยู่ในซอกเหรอซอกที่เขาตีเหรอ
น่าจะประมาณนั้น น่าจะไม่ใช่หรอกน่าจะอยู่ธรรมดาแต่มีดแล้วมัน
มันไม่ได้มุม
<laughs> ขรุขระนะพี่นะ
มันไม่ได้มุมใช่ไหม
ใช่พี่องศามันไม่ได้
เออได้อยู่พูดออกได้
เรียนคอมพิวเตอร์แต่อยากเป็นช่างยนต์ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
ได้ เอาไปไปเข้าสาขาคอมพิวเตอร์เหรอ
ครับคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
สมมติจะมาถามพี่คอมวิคอม คอมนี้เราก็ไปเป็นเราเรียนจบไปเราก็อยู่หน้าคอมนะ
วิวคอยดูก่อนถ้า
เป็นพนักงานรับ
ครับ เกี่ยวกับประกอบคอมอะไรอย่างนี้วิวก็ไปได้เพราะว่าวิวอยู่ในสาขานั้นอยู่
เขียน
ไอ้พวกจัด
จบมหกเราค่อยต่อนะ
ครับปวสต่ออีกสองปีสามปี
มันมันมีเยอะอยู่เราเอาช่างช่างกลช่างโรงงาน ช่างโรงงานก็ต้องไปอยู่ตามโรงงานนะ เก่งกันนะอาจารย์โรงงาน ซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยนะ
ครับ ช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นี่เก่งยอมรับ ทำได้หลายอย่าง
อืม
เรียนไฟฟ้าด้วยได้ทั้งอิเล็กทรอนิกส์
เออ
สายวิวได้แค่อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็คอมพิวเตอร์
อืม
แค่นั้นเองพี่